วันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฟซบุ๊ก Dara ภาพยนตร์ได้เผยภาพล่าสุดของทุ้งธนิตพงษ์มนูญอดีตนักแสดงชื่อดังที่ตอนนี้ป่วยหนักจากอาการท่อปัสสาวะอุดตันต่อมลูกหมากโต และมีอาการป่วยแทรกซ้อนอีกหลายโรครวมถึงหัวใจเต้นผิดปกติ และมีน้ำในปอดรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลวชิระ โดยก่อนหน้านี้เมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมามูลนิธิสวัสดิการนักแสดงได้มอบเงินสดจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทให้กับทุ้งธนิตพงษ์มนูญ และลูกชายเพื่อช่วยเหลือเป็นค่ารักษาซึ่งก็มีเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงให้ความช่วยเหลือก่อนที่ล่าสุดเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมาบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ได้มอบหมายให้ผู้จัดการส่วนตัวไปรับตัวทุ้งธนิตมาอยู่ที่บ้านสุขสุดท้ายโดยแฟนคลับสามารถไปเยี่ยมไปให้กำลังใจกันได้ที่บ้านสุขสุดท้าย สิบสี่ หมู่ที่ ห้า ต.ไทรใหญ่ อำเภอไทรน้อยนนทบุรี หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ สำหรับประวัติทุ้งธนิตพงษ์มนูญมีชื่อจริงว่าธนิตปรุงแต่งเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่ ปัจจุบันอายุ หกสิบสอง ปี มีผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกคือจระเข้เถนขวาด สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า รับบทเป็นพลายชุมพล และได้แสดงบทพระเอกในหนังผีจำนวนมากอาทิพาโลง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด แหกค่ายโลกี้ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด บ้านผีสาว สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ระฆังผี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ยันสู้ผี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และอื่นๆ